อยากสูง 180 ขึ้นไป แต่ตอนนี้สูง 167 ถ้าเล่นบาสสูงขึ้นได้ใช่ไหมครับ ต้องกินอะไรบ้างโอเคโชคดีโชคดีถามมานะครับโอ้ตอนนี้10คนนะฝากกดไลค์ครูสายฟ้าด้วยนะครับ10คนอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะใครที่เข้ามาแล้วแชร์ให้เพื่อนๆเข้ามารับฟังเป็นความรู้กันนะครับได้เอาไปฝึกพัฒนานะ อยากสูง180นะฝึกได้นะครับ นะตอนนี้สูง167นะเล่นบาสอ่ะเล่นบาสนี่หลายคนพูดถึงบ่อยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคนสูงมักไปเล่นบาสนะ คนสูงมักไปเล่นบาสแต่เราจะไปสูงแบบ192เมตรอย่างเงี้ย เหมือนนักบาส NBA อย่างนี้ก็เวอร์เกินไปนะเราต้องดู ว่าเราอยู่ในโซนเอเชียเนี่ยความสูงเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว175 180เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหสูงแล้ว180 up ก็สูงได้ดีแล้วนะครับ เล่นบาสเนี่ยช่วยได้อย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่มีการกระแทกนะมีการวิ่งนะหัวเข่าเอ้ยนะกระดูกของเราเนี่ยกระดูก ที่จะพัฒนาความสูงเนี่ยมีการเกิดการกระแทกนะแล้วมีการยืดตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการ layup ไม่ว่าจะเป็นการ jump shoot นะครับโอ้ถูกพัฒนาได้อย่างดีแล้วก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้อย่างดีมากนะกีฬาบาสเกตบอลเพราะฉะนั้นฝึกได้เลยนะครับเล่นได้เลยถามว่าเล่นยากไหมก็ยากอยู่นะ ยากอยู่ไหนตอนนี้ใครเล่นบาสเกตบอลอยู่บ้างครับ11คนที่ชมอยู่ตอนนี้11คนที่ชมอยู่มีใครเล่นบาสเกตบอลมีใครเล่นเป็นบ้าง ครูสายฟ้านี่ชอบมากเลยนะสอนกีฬาบาสเกตบอล ครูสายฟ้าจะสอนอยู่ระดับม.3 นะทักษะของบาสเกตบอลเลี้ยงส่งโหม่งยิงไม่ใช่นะโหม่งไม่มีนะ มักจะถามนักเรียนใช่ไหมทักษะบาสเกตบอลเลี้ยงส่งโหม่งยิงอันไหนไม่มีโหม่งไม่มีนะโหม่งเป็นของฟุตบอลนะหรือว่าตะกร้อนะครับเลี้ยงส่งยิง นะยิงก็มียิงหลายแบบนะจะ jump shoot จะยืนชูตจะเข้าไป layup นะส่งก็มีกระดอนระดับอกเหนือศีรษะเพราะฉะนั้นบาสเกตบอลมีทักษะเยอะนะครับให้เราได้ฝึกแต่ว่าการเล่นคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่สนุกเพราะมันเป็นกีฬาประเภททีมใช่ไหมเป็นกีฬาประเภททีมนะก็ลองชวนเพื่อนๆมาเล่นดูนะครับแล้วก็ต้องกินอะไรบ้างล่ะ ที่ต้องกินคืออาหารที่เน้นโปรตีนนะครับ อาหารที่เน้นโปรตีนตอนนี้ครูสายฟ้า ทุกคนสามารถสมัคร member ช่อง YouTube ครูสายฟ้าได้แล้วนะจะมีคำว่าสมัครอยู่ใต้ที่ใกล้ๆกดติดตามอ่ะ ใครที่กดติดตามแล้วลองสังเกตดูที่ว่าสมัครนะก็จะมี member ตอนนี้ครูสายฟ้าก็จะมีเมนูอาหารที่ครูสายฟ้าทานเนี่ยเผื่อใครอาจจะลองหามาทานเป็นแบบอย่างนะครับอาหารทั่วๆไปเดี๋ยวทีหลังเข้าร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยก็จะโพสต์ในชุมชนซึ่งสามารถดูได้แค่สมาชิกที่สมัครเข้ามาเท่านั้นนะตอนนี้ก็มีแล้วแล้วก็ทุกคนก็ได้เข้ามาอยู่ในไลน์กลุ่มที่ครูสายฟ้าสร้างไว้นะครับหลังจากสมัครสมาชิก50 บาทนะครับก็ร่วมสนับสนุนช่องของครูสายฟ้ากันได้นะครับมาต่อ จริงครับเดี๋ยวนี้คนสูงเยอะใช่โภชนาการมันมีผลเยอะมากเลยโภชนาการอาหารเนี่ยหลายคนก็ มีการดูรีวิวนะมีอาหารแต่ว่า พยายามดูให้ดีนะครับหลายคนอย่าหลงเชื่อนะพวกอาหารเสริมที่จะช่วยเพิ่มความสูงบางทีบางตัวเนี่ยกินได้นะมันมีโปรตีนที่เยอะบางตัวต้องบอกอย่างนี้เลยมันเน้นโปรตีนซึ่งเสริมเข้าไปได้ นะเสริมเข้าไปได้แต่บางตัวเนี่ยเน้นแคลเซียมนะกินแคลเซียมเสริมนะแคลเซียมทำให้กระดูกแข็งแรงนะครับแต่ว่าไม่ได้ ช่วยให้มันแบบเพิ่มความสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องศึกษากันด้วยนะวันนี้ KRUSAIFA เพิ่งโพสต์ไปในเพจเทคนิคพิชิตความสูงนะใครติดตามเพจบ้างแล้วเพจของ KRUSAIFA โพสต์ไปว่า2สิ่งที่อยากให้ทุกคนมีก็คือความรู้และวินัยนะครับเราจะพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่แหละเราจะพัฒนาไม่ได้ถ้าเราขาดความรู้ และต่อให้มีความรู้ถ้าเกิดว่าเรารู้อย่างเดียวแล้วเราก็ไม่ทำอะไรมันก็ไม่ได้นะครับซึ่งมันต้องอาศัยวินัยในการที่เราจะฝึกทุกวันทำทุกวันทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็จะดีมากๆนะอันนั้นก็เพิ่งโพสต์ไปในเพจของ KRUSAIFA นะครับ